สวัสดีทักทายค่ะ นี่ก็จะเป็นจุดพักรถอีกที่หนึ่งนะคะ วิวสวยงามมาก อากาศวันนี้ค่อนข้างเย็นนะคะ ไม่มีแดด ก็ก้อนเมฆก็จะอึมครึมหน่อยนะคะ แต่ว่าวิวสวยงามมากเลย นี่นะคะ ก็มีที่เราไว้นั่งพักนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นวิวฝั่งทางถนนนะคะ นี่จะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่เราสามารถเข้าได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าไม่แดดก็คงจะสวยกว่านี้นะคะ แต่วันนี้เหมือนไม่มีแดดนะคะ จะเป็นลูกชายนะคะ ไปหาพ่อเขา บรรยากาศดีค่ะ ภูเขาเยอะมากค่ะ เดี๋ยวประมาณอีกสักชั่วโมงหนึ่งนะคะ เราก็จะถึงบ้านกันแล้วค่ะ <laughs> ชั่วโมงกว่าๆ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เก็บภาพธรรมชาติสวยๆงามๆมาให้ทุกคนได้ชมไปด้วยกันนะคะ